อยู่ในเกม GTA V อีกแล้วนะครับนะ ไอ้สัตว์วันนี้ก็จะทำอะไรดีเนี่ย ผมมีชื่อว่าแฟรงกินนะครับน้องดำ .com ไอ้เหี้ยดำ .com จริงอะแม่งโคตรดำเลย สัตว์ เฮ้ย เฮ้ย ขอบุหรี่ตัวหนึ่งเลย อยากดูดบุหรี่อะ ได้ปะ ฮะ ไหนๆเราก็ดำเหมือนกันแล้วขอบุหรี่ตัวหนึ่งได้ปะ ไอสัตว์ไม่ให้เหรอ มองหน้าไม่ให้แล้วมองหน้าอีเขียวเอ้ย ไอสัตว์ดูดเพลินเลยดิอะไรเนี่ยกองทิพย์หรือเปล่าเนี่ย สัตว์บ้านนอกจริงเลยกูดูดยาเส้นนี่ควายไม่รู้อะ สู้อะมึงสู้กูเหรอสู้กูเหรอ ฮะ ขอดูดก็ไม่ได้บุหรี่เนี่ย ยังจะมา หวงอีกอ้าวมีพวก มึงมีพวกเหรอพวกเหรอพวกเยอะใช่ไหมพวกเยอะเหรอ เชียร์ทำไมเชียร์อะไร เชียร์มึงเชียร์เพื่อนมึงเหรอ นี่ไงเอาอีกดอกนึง ไอ้สัตว์รถทับตายซะไอ้แม่เย็ด อีกทีนึงหมั่นไส้หมั่นไส้จริงเลย เขียวเหรอเขียวไอ้แมลงวันหัวเขียวไอ้สัตว์ ต้องให้กูกระทืบไอ้พวกเหี้ยขอดีๆไม่ให้ ไอ้ ไม่หมั่นไส้ต่อยลม ตำรวจมาอีกแล้ว ตำรวจมาอีกแล้ว ไงเอ้ย หารถก่อน อะไรอะไร อะไรวะ ที่นี่แบบว่าเมืองศิวิไลมากเลยแบบว่าตำรวจมาอีกแล้ว ตำรวจมาอีกแล้วตำรวจ มึงจะตามกูแล้วนักหน้า ไอ้สัส กูหลบไหนดีเนี่ยกูวิ่งหลบมานี่เลยในซอกเลย ชิบหายแล้ว กูก็ไม่รู้สูตรด้วยเดสูตรอะไรวะทำสูตรไม่เป็น ไอ้สัสเอ้ย กี่ดาวแล้วเนี่ย2 ดาว โอ้ยวิ่งยาวเลยกู นี่มันใต้ทางด่วนเอ้ยมันใต้สะพานข้ามอะไรเนี่ย ข้ามแม่น้ำพระเจ้าพระยาอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยตำรวจหายแล้วเว้ย เรามาแบบว่า เดินเที่ยวเมืองกันต่อดีกว่า เอ้ย นาย ขอโทรศัพท์หน่อยเดี๋ยวยืมแป๊บนึงโทรหาเมียก่อน แบบว่าเมียไม่อยู่บ้านอะไรเงี้ย ไปซื้อกับข้าวตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วอะไร ยืมโทรศัพท์แป๊บเดียว อะไรกูยืมมึงก็ไม่โอ้โห เอ้า ไอ้เชี่ยนี่แม่งยังไงวะ กูขอยืม แป๊บเดียวเอง 2-3 บาทไม่ได้เลยเหรอฮะไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ต้องให้กูกระทืบอีกแล้วใช่ไหม ไอ้เชี่ยนี่ต้องพูดด้วยตีนต้องต่อยด้วยหมัดไอ้พวกเชี่ย ขอดีๆไม่ให้ เดี๋ยวเราแบบว่า เราไปแบบ โอ้นี่เมืองใช่ไหมเนี่ยโอ้ เฮ้ยไม่เอาปืนดิ นี่เราแบบว่าจะมาเที่ยวเมืองมันแบบว่าบ้านนอกเข้ากรุงครับ เดี๋ยวเราหาเอ้ยเราไม่ใช่รถเราเดินตีนเปล่าใช่ แบบว่า เดินแม่งเลยลุยแม่งเลย เดินตีนเปล่าเว้ย เดี๋ยวกูแบบว่าเป็นจราจรให้แล้วกันนะ กูเป็นตำรวจกูเคยเป็นมาก่อนแล้วตอนนี้กูก็เป็นแล้วกูเป็นโจรได้ปะ เดี๋ยวกูแบบว่าโบกรถให้เอาให้ปะ ไปไปไปปิ้นปิ้นปิ้นโอเคฝั่งนี้ฝั่งนี้ปิดไฟแดงอยู่ฝั่งนี้ไปไปไปเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวขวาไป โอเคโอเคอุ้ยเชียรถสวยว่ะกูขอแล้วกันกูไม่ได้ละ กูเจอรถสวยละสีเหลืองเลย ลงมาไอ้สัตว์กูขอแล้วกันไปนะโอเคขอบคุณบ๊ายบายเดี๋ยววันหลังมาคืนนะ แบบว่าแต่ว่าคืนแบบสภาพแบบค่อนข้างจะแบบว่า เละเทะหน่อยแล้วกันนะไปซ่อมเองแล้วกันไปแล้ว ลีกถอยถอย ชนแม่งเลย นี่ โหดร้าย ตำรวจ ตำรวจมาอีกแล้วตำรวจมาอีกแล้วโอ้ my god กูจอดหน้าห้างนี่แหละ ไม่รู้ห้างอะไรห้างอะไรก็ไม่รู้ เดินก่อนแล้วกัน เจ๊ ผมว่าเจ๊ดูดบุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพนะเจ๊ ผมว่าเลิกเถอะนะ ไม่เลิกเหรอจะเลิกไม่เลิก1 2 3นี่เนี่ยไม่เลิกไม่เลิกใช่ไหมโดนนะหลับเลย บอกให้เลิกไม่เลิก ถอย กูหลบตำรวจอีกแล้ว หลบตำรวจอีกแล้ว Oh my god ตำรวจเยอะเหลือเกิน นี่กูต่อยแบบ ต่อยในซอกหลืบๆแล้วมึงโอ้โหมึงรู้ได้ยังไงเนี่ย ว่ากูต่อยคนตอนไหนตำรวจมึงรู้ได้ยังไง มึงจะโกงกูไปแล้วมึงใช้ GPS มึงใช้ระบบจิตสัมผัสใช่ไหมมึงเป็นพวก โอ้โห รู้ไปหมดเลยตำรวจพวกเชียนี่ เอาล่ะแบบว่าเราเจอคนคุยโทรศัพท์อีกแล้ว เราจะมาขอยืมโทรศัพท์ เขาโทรหาเมียกันดีกว่านะครับจะได้หรือเปล่าเอ้ยกูยังไม่ได้ขอตกใจอะไรเนี่ย ไอ้จีนกูมึงเป็นคนจีนใช่ไหม กูว่ามึงเตี้ยกว่ากูนะมึงอยากขยิงดิเอามึงอยู่ข้างล่างไอ้สัตว์กูนึกว่ามึงขยิงไอ้สัตว์มึงอยู่บนถนนแบบอ๋อตายละ อะไรเนี่ย คนสมัยนี้มัน คุยกันดีๆไม่เป็นหรือยังไงใช่ป่ะแฟรงคลินก็ไม่รู้สินะแบบว่ากูขอยืมโทรศัพท์แล้วเขาก็ไม่ให้เขาต่อยกูกูก็ต่อยคืนแค่นั้นเองอ่ะกูเข้าใจ เฮ้ยรู้สึกว่าจะมีคนช่วยนะแบบว่า ข้างหน้ารู้สึกว่าจะมีขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยเราจะเป็นคนดีหน่อยนะ รู้สึกว่า โดนอะไรวะ นี่อะไรสีฟ้านี่คืออะไร อะไร กูเจอหลายรอบแล้วรถสีเขียวคันนี้มึงคืออะไร กูจะยิงมึงดีไหม เดี๋ยว รถเมล์มึงมีคันเดียวเหรอมึงไปไหนเนี่ยไอ้แว่น ฮะ กู อ้าวรถถอยหลังอ้าวชิบหาย รู้สึกว่า <coughs> จะทำไงจะไปไหนดีวะเบื่อวะสิ่ง บุหรี่ก็ไม่มีดูด มึงดูดกันเพลินเลยมึงซื้อที่ไหนเนี่ย เอ้า กูจะคุยกับยายมึงมาเสือกอะไรแว่นเดี๋ยวนี่มึงอะไรกันนักหนาวะ ไอ้สัตว์ขอดิ ขอหน่อยดินอนไอ้เหี้ย หัวโขกต้นไม้ตายกูไม่เกี่ยวนะวะเด มึงอ่ะอีกคนไหมเดี๋ยวโทรศัพท์อีกแล้วไปเลย กูลงรถไฟฟ้าใต้ดินละทิ้งที่ไหนวะเนี่ย โอ้ย มีอะไรให้เที่ยวมั้งวะ ที่นี่รู้สึกว่าจะแบบว่า นี่มันป้ายอะไร Run right อะ Cover man โอ้ไม่มีอะไรเลย ยายมีเรื่องอ่ะยาย อย่านะยายผมกลัวยายนะผมไม่กลัวคนผมกลัวยายคนเดียวเข้าใจปะ นี่อะไรอุ้ยนี่อะไร นี่มันคืออะไร โอ้เต็มจอเลย สัส โอ้ my god โอ้ ต้องเข้าไปดม อ๋อ fuck พอละเอายายจะตกโอ้โหยายอย่าเข้ามาใกล้ผมดิยาย ยายอย่าเข้า ยายอย่าใกล้ โอเคปะ โอเคปะยายอย่าเข้าใกล้ผมนะยายเผื่อผมแบบว่าชักกระตุกขึ้นมาเงี้ยหมัดผมแบบไปโดนหน้ายายไม่รู้ตัวนะครับ อะไรเงี้ย ยายอย่าตามมาเอาไม่ใช่ยายเนี่ยใครเนี่ยโอ้มึงเป็นใคร กูไม่หยอดเหรียญด้วยกูเดินผ่านเลยไอ้เหี้ยเดินผ่านได้ไงวะ กูไม่มีตังค์สักบาทไอ้เหี้ย เอาแล้วพนักงานไปไหนหมดเนี่ยไม่ดูแลเลยโอ้โหปล่อยให้ลูกค้าเดินผ่านได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวกูกดตังค์ก่อนแล้วนึงเอ้ย กูหาหยอดเหรียญค่ารถไฟฟ้าแป๊บนึง แต่ว่าช่วงอะไรกูจะหยอดเหรียญมึงเดี๋ยวมีเรื่องหรอกเดี๋ยวกูหยอดเหรียญอยู่ อะไรวะ อะไรกู อะไรวะ กูจะหยอดเหรียญมึงทำไมวะมึงแต่คนหาเรื่องวะ ทำไมคนในเมืองนี้มัน นักเลงยังวะ นักเลงยังวะไอ้สัส ใช่ปะฟังกลินใช่ปะ ก็ไม่รู้สินักเลงเยอะชิบหายเลยก็ว่างั้นแหละแม่งทำอะไรก็ไม่ได้ โดนี่มันโทรศัพท์อะไรเนี่ย ยี่ห้ออะไรวะ i f ไอฟัต9 IX เฮียเนี่ยนี่รูปมะเขือใช่ไหม ไม่ใช่แอปเปิลใช่ไหมมะเขือโอ้โหหายี่ห้อ เรามาดูรถไฟฟ้าใต้ดินสาขา สถานีอะไรเนี่ยเมโทรอะไรเนี่ย ก็ไม่รู้สินะแบบว่า เดินมั่วแล้วแบบว่าบ้านนอกเข้ากรุงอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเข้า กูเจอนักดนตรีว่ะเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ ตีอะไรวะ แม่งเอ้ยไปหมดเลย ยังไม่ทันทำอะไรเลยมึง นี่แม่ง โอ้ย เราจะลงไปข้างล่างกันมีอะไรไหม โอ้โห โอ้โหทำไมกู โอ้ แดดแม่งก็ส่องจ้า สวัสดีป้า สวัสดีป้า ป้ารอรถ ป้ารอรถจะไปไหนป้าเดินไปไหนเนี่ย ป้า ถามทางหน่อยได้จะไป โอ้จะไปโคราชทำไงเนี่ยไม่มีรถไปโคราชเข้าใจปะแบบว่าผ่านยโสธรอะไรเงี้ยไป ป้า ป้ารอโอ้โหป้าไม่สนใจผมเลยป้าเดี๋ยวโดนหรอกเดี๋ยวโดนหรอก1 2 3เดี๋ยวโดนหรอกไม่ขวาง ป้าแม่งเดินดิ่งเลยป้าไม่สนใจเลยแบบว่า ผมจะกลับบ้าน ไอสัตว์พวกเชี่ยนี้อย่ายุ่งเดี๋ยวโดนหรอกอย่ายุ่งกับกูนะ นี่มึงมีแม่มงแม่บ้านมาทำความสะอาดสถานีรถไฟไหมเนี่ย รกกระปกชิบหายเลยดูบนลงบนรางมีขยงขยะโอ้โห กูอยากจะรู้หน่อยว่าใครคุมสถานีนี้เนี่ยฮะ โอ้โหหลอกกันแล้วก็แต่ละคนมึงนี่นะ รอพอไปไหนหมดเนี่ย ป้าคนนี้ไหมเออไม่ใช่ป้าคนนี้นี่หว่าไหนวะ นี่ใครเนี่ย เธอเอา อะไรวะ กูยังไม่ทันถามเลยมันก็เดินหนีกูแล้ว กูอยากตาย รถไฟมายัง เฮ้ยรถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้ว เราจะขึ้นรถไฟแล้วดีใจจังเลยนะแบบว่า ไม่เคยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ขอขึ้นหน่อยขอขึ้นหน่อย นั่งได้ไหม นั่งไม่ได้กูยืนก็ได้ มีกี่ขบวนเนี่ยมีขบวนเดียวใช่ไหมสั้นจัง ใครกินอะไร โอ้คนอื่นเขานั่งกันกูต้องยืนใช่ไหม โอเคนะ กูยืนก็ยืนมา ไปละ โอ้ เพลินเลยกู เพลินเลย นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินด้วยเพลินเลย เออภาคนี้เขาทำดีว่ะ มีรถไฟฟ้าให้นั่งด้วยเออดีดีดี ใต้ดินซะด้วยนะ แน่นอนละ ทำไมมันวิ่งช้าจังวะ วิ่งเร็วๆให้กว่านี้หน่อยไม่ได้หรือไง เออ เอารถไฟฟ้าใต้ดินออกดินได้ด้วยเว้ยเออดีว่ะ โอ้เขาทำดีว่ะ กูลงสถานีนี้แหละ ประเทศเราน่าจะมีแบบนี้มั่งนะเว้ยเชี่ยอยู่ใต้ดินแม่งโผล่บนดินได้ด้วยอะไรเงี้ย พอถึงละ กูจะออกละ ตึงเธอ โอ้โห เออดีสวัสดีว่าไง อ้าว ดอกทองมากเลย กูถามยังไม่ทันถามมันเลย กูยังไม่ทันถามไปเลยเอ้ยกูยังไม่ทันถามเลยมึงเข้าใจกูไหมอี กูเซ็งเลยอี กูจะข่มขืนมึงเข้าใจไหม มึงตาย มึงตาย มึงตายแน่ เออ แม่เย็ด นี่ไงอีกทีหนึ่งมันไส้มันไส้มันไส้ มันไส้กูเซียนบุหรี่นานละกูไม่ได้ดูด ใช่ป่ะแฟรงกิน ใช่ป่ะ
ก็ใช่นะแบบว่า มันไม่ได้ดูดหลายทีแล้วน่ะอยากดูดมากๆเลยแบบว่า เฮ้ยเจอคน เจอคนข้างถนน
ต่อยแม่งเลย ต่อยแม่งเลย อะไรวะมึงอะไรวะมึงลงจากรถเหรอมึงลงจากรถเหรอมึงจะวิ่งหนีเหรอไม่ให้วิ่งเว้ยเข้าใจปะ มึงติดไฟแดงเหรอมึง ติดไฟแดงเหรอเอ้า เออ รถทับ เอาเป็นว่าเรา พัก วันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอยืนเก๊กเฮ้ย มึงจะชนกูเหรอ กูขอลา ก่อนไม่ได้หรือยังไงวะยังไงวะยังไงวะ เออ เออเออ วุ่นวายยังไงก็ กูหยุดแค่นี้แหละครับพรุ่งนี้มาเล่นใหม่ด้วยครับเด้อบ๊ายบาย ไปแล้วโอ้ย